สวัสดีครับตอนเช้าๆก่อนไปทำงานนะครับวันนี้ เราและนายมินิคอมโป 90S นะครับผม อีกหนึ่งชุดครับผมโซนี่ รุ่น MHC WZ8D นะครับผมชุดนี้ทั้งหมดนี่นะครับผม 4,400 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างนอก ก่อนว่ามีอะไรกันบ้างแล้วก็ตำหนิมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ผมแกะหน้ากาก ให้ดูดอกลำโพงนะครับหนึ่งข้าง มี surround มี center นะครับ ทุกที่ผมจะรีวิวอยู่มุมนู้นนะครับผมวันนี้ สาเหตุที่เอามารีวิวตรงนี้ก็คือว่าผมได้ทำการเปลี่ยนหน้ากากเขาครับผมเพราะว่าของเขามันขาดมามันไม่สวย ที่ผมเอามาปุ๊บมันมีตำหนิก็คือตะแกรงตัวนี้นะ มันมีรอยหักหน่อยผมก็ได้มานั่งค่อยๆซ่อมเขาจนใช้งานได้ปกติครับแล้วก็ลวดเปลี่ยนผ้าเขาใหม่พอผ้าเขาไม่สวยแล้วเขาขาดไปแล้วครับผม แล้วก็ตะแกรงตัวข้างในเนี่ยพวก ตะข่ายมันเนี่ยครับผมมันหักเห็นไหมครับมันก็จะมีรอยเชื่อมกาวเชื่อมอะไรหน่อยนะที่ผมทำนะครับผมมัน อาจจะเกิดจากการขนส่งครับผม มันก็หลุดออกมาผมก็มานั่งใส่กาวใส่อะไร ทีละนิดทีละหน่อยเงี้ยจนใช้งานได้ปกติครับผม <coughs> ก็คือประมาณนี้ คือผมไม่ใช่ช่างนะครับผมอันไหนที่พอทำได้ผมก็ทำอันไหนที่มีตำหนิผมก็บอกไป ตามนั้นนะครับ ครั้งนี้ก็ตำหนิก็คือมีครั้งนี้ตะแกรงข้างในมันแตกนะครับ ส่วนข้างนั้นไม่มีปัญหาอะไร ผมก็เลยลวดหุ้ม ลำโพงทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด รอบนอกก่อนดอกลำโพงก็ยังสวยงามพระรามสองกันอยู่เลยครับผม นี่เลย ไม่มีตำหนิเลย ก็จะมีขอบขอบ นี้หน่อยก็มีรอยตรงนี้หน่อยนะครับ มีริ้วรอยหน่อย ก็มีรอยขีดขูด ตามอายุการใช้งานข้างนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับยังไม่ได้เช็ดดีเลยเดี๋ยวผมแกะหน้าลำโพงให้ดูก่อนครับผม นี่ครับผมจะเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เหมือนกันทั้งสองข้างเลยสวยงามพระรามสี่กันไปเลยครับผมลำโพงเขานะครับผม ส่วนตัวเครื่องก็เหมือนเดิมครับผมใช้ขยายมือถือบลูทูธ ต่อคอมต่อโน้ตบุ๊กได้หมดนะครับผม เทป CD เหมือนเดิมว่าผมใช้งานไม่ได้นะครับ ปุ่มกดก็ปุ่ม กดได้ปกติทุกปุ่ม วอลลุ่มก็ไม่รวนนะครับ หน้าจอเขาเปลี่ยนสีได้ครับผม เขาเปลี่ยนสีได้หน้าจอผมไม่มั่นใจนะว่า มัน ใช้งานได้หรือเปล่า ไอ้พวกตัวเลขพวกอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ค่อยลึกมันครับผมไอ้รุ่นนี้ ไม่ค่อยลึกมันแต่ที่รู้ๆมันเปลี่ยนสีได้ แต่ปุ่มกดทุกปุ่มกดได้หมด วอลลุ่มกดได้หมดเทปเทิร์ฟก็กดออกหมดแต่มันไม่เล่นก็ตามอายุการใช้งานมันนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปดู ตรงด้านหลังกันหน่อยนะครับผม ด้านหลังลำโพงก็มันจะแคบๆนิดนึงเนี่ยครับผม ด้านหลังลำโพงก่อนนะครับ อันนี้ช่องต่อ มันจะแคบๆนิดนึง ช่องต่อครับเห็นไหม นี่ครับผมมีช่องต่อเยอะมาสายโคตรยาวแล้วให้มา เดี๋ยวดูอีกฝั่งนะครับ อันนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ ช่องต่อเขา เยอะเหมือนกันครับผม อันนี้ต่อลำโพงนะครับผม เป็นแจ็คทั้งหมดเลยเป็นสายแพรเป็นสองชั้นแยกนะครับ แล้วก็อันนี้เห็นไหม อันนี้อีกข้างหนึ่งครับผม เข้าไปไม่ได้เลยมันติด <laughs> ตัวนี้ ก็นี่ครับผม Sony MHC WZ8D 4400 วัตต์ชุดนี้นะครับผม ก็คือ ผมเปิดราคาไว้ที่ 3,500 บาทไม่รวมส่ง ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคอเดียวกันก็จัดไปได้ครับผมสวยดูหรูหรา แมวเห่าหน่อยครับผมฮ่าฮ่า ก็คือประมาณนั้นเครื่องเป็นสีบอลทั้งหมดนะครับดอกลำโพงโคตรสวยเลย นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยว จัดโฟกซองหมูตุ๋นไปสักหนึ่งเพลงนะครับผม ลองฟังดูนะครับผม เสียงเขาไม่ต้องบรรยายนะครับโซนี่เขามันแน่นอนอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวฟังเพลงก่อนหนึ่งเพลงจัดไป เอาลืมเปิดเครื่อง
I wanna live, I wanna give. I've been a mind for a go. It's real strange I have a key that keep me searching for a gold. I'm getting on. Keep me searching for a gold. I'm getting on. I built a harbor, I feel the labor. I caught the oceans for a gold. I've been in my mind, you set the spotlight that kept me searching for a heart of gold. I'm getting on. Keep me searching for a heart of gold. I'm getting on. Keep me searching for a heart of gold. Keep me searching and going on. Keep me searching for a heart of gold. I've been a man for a heart of gold. ขอบคุณมากนะครับ เป็นบทเพลงที่ หาฟังยากนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงรุ่นเพลงของรุ่นคุณปู่นะฮะ
ครับผมทำไมเราร้องได้ล่ะครับผม
เอา
โอ้ยไม่ได้แก้ขนาดนั้น
เราชอบเพลงเก่าเราชอบเพลงเก่า เดี๋ยวเราจัดแนวนี้สัก80เพลงนะฮะ
ผมคงไม่ลดลงเลยใช่ไหมเนี่ยที่เล่นมาเนี่ย
8 ถึง 10 เพลง8ถึง 10 เพลง
อ๋อโอเค
ขออนุญาตจัดเป็น country สักหน่อยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยว แถมเพลงให้อีกนิดหนึ่งครับผม เพราะๆครับผม
Almost heaven, West Virginia, Blue Mountains and the river. Life is old and all the tree, and the mountain over right country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. ไม่อยากคุยด้วยละ Country road.
มีงอนมีงอน
เอาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมันจะลงคลิปไม่ได้ ขออนุญาตปิดนะครับ เปิดจากมือถือเนี่ยแหละครับผม มือถือบลูทูธอะไรได้หมดเลย ก็คือประมาณนี้สำหรับโซนี่นะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ Sony MHC WZ8D นี่นะครับผม 4,400 วัตต์นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 3,500 บาทไม่รวมส่งแล้วก็ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ เพื่อนๆสนใจก็จัดไปได้ครับผม สมัยก่อนถ้าจะไหลตังครับผม ดูมันหรูหราเหลือเกินเป็นชั้นแยก แล้วก็มี center มี surround อะไรของมันเนี่ยครับผมก็ไม่ค่อยลึกพอนะครับผม มีเยอะเกินโซนี่หลายรุ่นหลายรหัสของเขาเนี่ยครับผม ก็คือประมาณนั้น ก็ ชื่นชอบก็จัดไปได้ครับผม 3,500 บาทไม่รวมส่งไม่มีเก็บปลายทางนะครับสำหรับ Sony MHC WZ8D 4,400 วัตต์ทั้งชุดนี้นะครับผม รายละเอียดตำหนิก็บอกไปหมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนไปละจ้า